แล้วก็เลือกสีที่ชอบนะคะ แล้วหนูก็จุ้ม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 เลยอ่ะ อ่า สวยมากเลย
น้องเพ้นท์ พาเพลิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ ค่ะพบกับน้องเพ้นท์ พาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่ในช่วงของกิจกรรมศิลปะนะคะ วันหยุดห้าวันนี้น้องเพ้นจะมาวาดภาพระบายสี ใช่ไหมคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องสีของเราก่อนอ่ะน้องเพ้นเปิดกล่องหน่อย พร้อมยังเปิดกล่องแล้วโอ้โห
ว้าวจริง
ว้าว อันนี้ข้างบนก็จะเป็นสีน้ำที่เราจะมาใช้วาดภาพกันในวันนี้นะคะ ส่วนแต่ละชั้นก็จะมีสีเมจิก สีไม้ สีอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน อันนี้น้องเพ้นใส่ผิดด้านแน่เลย ใช่ใช่ใช่น้องเพ้นใส่ผิดด้านแน่เลยเนี่ย อ่า
โอ้
โอ้โห มีหลากสีเลย ใช่ไหมคะ แล้วก็ชั้นต่อไปเป็นสีอะไรคะ ต่อไปเป็นสีเทียน โอ้โห มีกี่สี มีเยอะแยะมากมายเลย วาดให้สนุกกันไปเลย ใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นสีไม้นะคะ นี่ ใช่ไหม หนูชอบสีไหน หนูชอบสีส้มเหรอ เดี๋ยวหนู เดี๋ยววันนี้เราจะมาในเรื่องของสีน้ำนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเป็นสีไม้เนาะ โอเค เก็บไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดเป็นก้อนเมฆ แล้วก็ให้น้องเพ้นตกแต่งก้อนเมฆให้สวยงามนะคะ วันนี้ใบงานของน้องเพ้นเป็นรูปก้อนเมฆ เดี๋ยวแม่จะวาดก้อนเมฆให้หนูนะ อู้สวยไหม พอได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อนอันนี้ อันนี้เก็บไปก่อน ต่อไปอันนี้ฝีมือหนูล้วนๆละ ต่อไปเป็นฝีมือของหนูแล้วนะ เดี๋ยวแม่เก็บสีก่อนนะ โอเค เดี๋ยวแม่ทำให้ดูหนึ่งครั้งนะคะ แล้วหนูก็ทำตามนะ หนูเอาจุ่มลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็เลือกสีที่ชอบนะคะ แล้วหนูก็จุ้ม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 เลย อ่ะ โอเค จุ่ม เอาสีไหนคะ หนูหนูเอาสีนี้ก่อน จุ่ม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 เนี่ยจุ่มสีไหน จุ่ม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  แล้วก็จุ่ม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 ไปเลย โอเค จะเอาอันน้อยเหรอ วาดทีสองข้างเลยโอ้โหสุดยอดไปเลย ทานี่ทานี่ทานี่ ทานี่โอ้โห แล้วหนูก็จุ่ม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 ไงจุ่มจุ่มจุ่มเนี่ยเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้ม โอเคโอ้โหสวยจังเลย อ่ะ สีเขียวบ้างสีเขียว จึ้ง
อืม โอ้ แก
เฉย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 นี่นี่หนูจุ่มสีนี่ด้วยสิลูก
ดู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 
จุ๊จุ๊
ดู ดู
จุ๊
ดู
อ่ะแม่จับมือหนูแล้วก็จึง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 
อี
อีจึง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  พอแล้วพอแล้วโอเค สีสันสวยงามแล้วก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ที่น้องเพ้นชอบ อ่ะน้องเพ้นติดเลย ติดเลยติดเลยค่ะติดเลยค่ะตุ้ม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  ติดเลยติดเลยโอ้โหติดไปเลยโอ้ ดอกไม้ไหมดอกไม้ไหม ติดดอกไม้ให้สวยงามอ่า นี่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 ไหมช่องว่างนี่ไหม แมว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  มายูนิคอร์นอาบน้ำเอาหัวใจด้วยเหรอ อ่ารักทุกคน รักทุกคนนะคะ โอเค เอาไอติมไหมไอติมไหม อ่า เอาให้ม้ายูนิคอร์นกินเหรอ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขียนชื่อนะคะน้องฝีมือน้องเพ้น อืมวันนี้มาดูผลงานน้องเพ้นกันยังไม่เสร็จเหรอคะ แม่ว่าเสร็จแล้วนะ โอเคพอก่อนไว้รอบหน้า เรามาทำอะไรติดตามกันนะคะถือสิคะไหนลองถือผลงานตัวเองอ่า สวยมากเลย โอเคค่ะวันนี้ก็เป็นผลงานสร้างสรรค์ศิลปะจินตนาการเด็กน้อยนะคะตอนนี้น้องยังเด็กอยู่ก็ยังคงทำได้เพียงเท่านี้นะคะไว้รอบหน้าเรามาติดตามกันนะคะว่าน้องจะมาทำอะไรให้ชมนะคะแล้วจะเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ